ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ພົບກັບ Terry Laos Tours ตอนนี้เตอร์อยู่ที่ห้านเช่ารถจักรแห่งหนึ่งอยู่ที่นคร Luang Prabang ซึ่งว่าจุดที่เราอยู่นี่ก็ใกล้ๆกับธาตุภูสี ซึ่งว่าแนมไปด้านนี้ก็จะเห็นธาตุภูสีอยู่เทิงจอมภูหั้นเลย และห้านเขาเจ้าก็อยู่ใกล้ๆกับสามแยก อยู่ตีนธาตุภูสีหั้นเองเนาะ อันนี้แม่นบริษัทอนุไซบริการเช่ารถจักร อันนี้เราก็เห็นร้านนี้จากช่องปาดาบินเนาะปาดาบินเคยมาเช่า อันนี้แม่นเบอร์โทรของร้านนะ สามารถโทรติดต่อสอบถามมาเช่าได้ เราก็สิมาเช่าอยู่นี่ ปัจจุบันก็มีลูกค้ามาเช่าเพื่อไปเที่ยวเนาะ พอลูกค้ามานักท่องเที่ยวมาแต่ทางอื่นบ่ได้เอารถใหญ่มาก็สามารถมาเช่ารถจักรเพื่อไปท่องเที่ยว ภายใน Luang Prabang นี้ได้ อันนี้หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกเราเช่าเพิ่มวะ
โดยมีตัวฟรีแล้วก็ตัวเช่าเพิ่ม ตัวฟรีเราก็มีให้ลูกค้า แต่คันลูกค้าอยากได้ตัวพิเศษก็เราก็มีให้เลือก
อ๋อ
เบรกมันอยากอ่อน
อันนี้เรามาเช่ารถเพิ่นแถมหมวกกันน็อกให้หนึ่งหัว ร้านอนุไซ อนุไซบริการเช่ารถจักรอยู่ที่นคร Luang Prabang
ໂດຍແມ່ນແລ້ວ
มีเบอร์โทรเราขึ้นหน้าจอให้แล้วเนาะ ถ้าว่าไผมาก็สามารถมาเช่าได้ ถ้าว่ามาบ่ถืกเพิ่นมีบริการไปรับถึงที่เลย โอ้ ใจดีขนาด <laughs> ใจดีขนาดร้านอนุไซ
ໂອເຄ
อันนี้เป็นวิดีโอโปรโมทให้นักท่องเที่ยวทั่วไป ถ้าว่าสมมุติเขาเจ้าเข้ามาเบิ่ง YouTube เราแหละบ่ฮู้ว่าสิเช่ารถอยู่ไสสามารถติดต่อมาได้เลย
ໂດຍ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເດີ້
ແມ່ນແລ້ວ Welcome. ມີເຮົາກວດເບິ່ງລົດນຳ ກັນເນາະ ກ່ອນຈະ ເຊົ່າ
อันนี้รถที่เราเช่าเนาะ อันนี้เจ้าของร้าน
ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເຮັດແມ່ນເຮົາຮຽບຮ້ອຍ
เออมีกระแจใส่ล้อพร้อม
ມີແຕ່
น้ำมันฮอดปั๊มอยู่ว่าน้ำมันนี่
ມີເຄິ່ງແລ້ວ
โอ้ มีเครื่อง เดี๋ยวไปเติม
ມີແຕ່ ໂຊກດີເພາະວ່າແຂກຕົວເກົ່າເຂົ້າມາສົ່ງແລ້ວກໍມັນເຕັມ
โอเค
ໂອເຄເນາະ
อันนี้แม่นร้านอนุไซบริการเช่ารถจักรนี่เจ้าของร้านเด้อ
ໂຊກດີ
เจ้าชื่ออนุไซเลยวะ
ເນາະຊື່ ຄຳສອນ
หรือชื่อไผ เจ้าชื่อคำสอน
ໂດຍແມ່ນແລ້ວ
อ๋ออันนี้หน้าร้านเนาะไผไปไผมาอยู่หลวงพระบางก็มาเช่านำเพิ่นได้
ອະນຸໄຊ ແມ່ນເມຍ ຂ້ອຍ
ออกทริปเฮาบัดนี้ ไปกันเลย มื้อนี้เราตั้งใจว่าจะไปที่ ตาดกวางซี อันนี้เรากำลังเดินทางไปน้ำตกตาดกวางซีเด้อพี่น้อง แต่ว่าทางไปนี่เราก็ยังบ่แน่ใจเดี๋ยวเราจะไปซะก่อนเนาะ ไปแล้วก็เบิ่งแผนที่ไปนำ อันนี้ยังอยู่ในตัวเมืองของ นคร Luang Prabang อยู่เรียกว่าวนครหลวงเวียงจันทน์ หลงเมืองเลยเด้นี่ รถตู้หลายนคร Luang Prabang นี่เพราะว่า เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาหลาย ไปกันเลยเฮา เป็นการส้มเมืองไปเลยเนาะอันนี้เนาะ วัดหลายๆอยู่นคร Luang Prabang เนี่ย เป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศลาวเลย เลยมีวัดหลาย โอ้เข้ามาสู่ทางเลยได้นี่เมื่อกี้เห็นป้ายเขียนบอกว่าทางไปตาดกวางซี ลุยต่อเลยเฮา ลุยเดียววะนี่ เมื่อกี้นี่เห็นป้ายเขียนว่าน้ำตกตาดกวางซี27 กิโลเมตร แต่ถือว่าบ่ไกลปานใดพอดีขี่รถลิ่นนะ โอ้ตามทางไปพี่น้อง พระเจ้าเฮ็ดนาแซงครอบแถวนี่ โอ้เจดีย์นี่แปลกวะ เห็นว่าวัดอยู่ Luang Prabang อันนี้ตามทางไปตาดกวางซีนะ โอ้เพื่อนพระเจ้าเนาะ คิดว่าเป็นบ่อนท่องเที่ยว กาแฟขี้หิน กาแฟขี้หิน Luang Prabang โอ้เขาขี่รถมาได้ระยะหนึ่งแล้วท่านผู้ชม10 กว่าโลแล้ว ตอนนี้เรามาฮอดสามแยกนี่พอดีเห็นป้าย นักท่องเที่ยวเขต เขตตาดกวางซี 3.1 กิโลเมตร ไปทางนี้เนาะ อีก 3 กิโลเมตรถึงแล้ว ใกล้แล้วท่านผู้ชมอีก 3 กิโลเมตรก็จะถึงแล้วน้ำตกตาดกวางซี อันนี้เฮาน่าจะมาฮอดแล้วท่านผู้ชม สถานีรถไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสาร น้ำตกตาดกวางซี เปิดบริการแล้ว มีเสียค่าฝากรถ อันรถจักรนี่เขามีแต่จอดอยู่นี่วะ
แม่นๆรถจักรก็อยู่นี่
อ๋อแล้วขี่รถนั่นน่ะขึ้นไป
จะนี่แหละแม่น
อ๋อเท่าไดนี่
เออบ่ต้องหมายใจอ่ะ
เออได้
ก็ไปตามสบายเลย
คือว่ารถจักรเขาจะฝากไว้อยู่นี่ แล้วก็ขี่รถไฟฟ้าขึ้นไป แล้วหาบ่อนจอดก่อน โอ้รถหลายขนาดเลยนี่แสดงว่านักท่องเที่ยวมาหลายได้นี่ โอ้โหจอดรถ ท่านผู้ชมอันนี้แม่นบ่อนฝากรถจักรรถใหญ่ อยู่ที่ทางขึ้นน้ำตกตาดกวางซีเราจอดรถจักรไว้แล้วก็เราจะขี่รถไฟฟ้าขึ้นไปมีรถบริการ รับส่ง บ่อนขายปี้ บ่อนขายปี้ อยู่นี่ก็มีตลาดอีก เราเห็นอันนี้แล้วเนาะ มีรูปบักใหญ่เลย เจ้าแต้มไฟฟ้าเลย จุดขายปี้ โอ้แสดงว่ามาซื้อปี้รถไฟฟ้าอยู่นี่ เดี๋ยวขอซื้อปี้ก่อนท่านผู้ชม อันนี้เราซื้อปี้ รถขึ้นไปตาดหั่นวะ อ๋อเท่าใดฮะ
คนหนึ่ง15,000
15,000
ผู้เดียว
ผู้เดียว
คนละเท่าใดก็จะ
ท่านผู้ชมอันนี้แม่นรถไฟฟ้าที่จะพาเราขึ้นไป น้ำตกตาดกวางซี ก่อนจะขึ้นรถเราก็มาซื้อปี้อยู่นี่ ไปเลยเด้อบัดนี้ อย่าคือขี่รถไฟเนาะมันบ่มีเสียงเนาะ
มา Luang Prabang ได้ขี่ที่รถไฟอยู่เหรอ
เออคักคักคัก
คือก็มันสิเงียบดีรถไฟเนาะเงียบเงียบ
รถไฟก็เงียบอะ ใกล้บ่เฮาขึ้นไปนี่ประมาณจักโล
หลักหนึ่ง
โลหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเมตรหนึ่ง ซื้อปีเธอเดียวไปกลับเนาะ
แม่น
เออ
เราจะไปที่ตัดเกลียวก็ได้ เอาส่งเลย เอาไปส่ง มีตัดอาหารตัดผมไหมงาม
โอ้อยู่นี่ก็มีอันบ่อนท่องเที่ยว อ๋อมีน้องสาลอยน้ำตัว
คัดตรงนี้แหละ เอาคนนี้เลยยางไป อยากซื้อน้ำซื้อไหนซื้อนี่ก็ได้
อ๋อ ฮอดแล้วเนาะเอ้ทางขึ้นอันนี้นะ
ซื้อน้ำซื้อไหน
ฮอดทางขึ้นแล้ว สามารถซื้อน้ำซื้อขนมมีอาหารพร้อมนะ
จอดทางเมียสเปอร์เลยเนาะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวซะก่อน ทางขึ้นก็มีขายอาหารปิ้งไก่ โอ้อาหารนี่คนเต็มเลย อุทยานน้ำตกตาดกวางซี กวางซีปาร์ค น้ำตกตาดกวางซี สแกนนะ
แกน
นี่วะ
อันนี้ยกขึ้นยกขึ้น เนี่ยเข้ามาเนี่ย
อืม
ไปทางขวาก็ได้ แต่ว่าหนทางนี่มันจอดกันอยู่เทิง เอามือนี่ลงที่ก็ได้ แต่ตัวนี้มันทางย่างป่าทางธรรมชาติตัวนั้นเป็นทางรถ แต่ว่าทางบ่เดียวกัน
อ๋อ ไปตาดนะไปทางใด
ไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้แต่ว่ามันทางหมุนเวียนกัน
ได้ไปสองทาง อ๋อ
ตัวนี้อาจจะมีให้เบิ่งแล้วมีสุ่มธรรมชาติเงี้ย
อ๋อ
รอขิมห้วยขิมหยังมือนะเป็นธรรมชาติงาม
กะไปฮอดบอนเดียวกัน
บ่เดียวกัน
เดี๋ยวลองถูกทางเลย <laughs> ขึ้นทางนี้ลงทางนั้น
ທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບຄລິບຣີວິວການເດີນທາງດ້ວຍລົດຈັກມາທີ່ຕາດກວາງຊີ ກໍຊິຂໍຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ຄລິບຕໍ່ໄປເຮົາຈະພາທ່ານໄປທ່ຽວຊົມຕາດກວາງຊີແບບເຕັມໆເລີຍ. ຢ່າລືມຕິດຕາມຊົມ. ໄວ້ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.